สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ แรงค่ะ แรงในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะ จริงๆแล้วหัวข้อนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่ ๆ ที่เราจะต้องทำการศึกษานะคะ หัวข้อแรกที่เราจะทำการศึกษาก็คือ การหาแรงลัพธ์ของแรง หลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุ แรงอาจจะไปในทิศทางเดียวกัน หรือคนละทิศทางกันก็ได้นะ แล้วเราจะเอาค่าแรงเหล่านี้มาหาแรงลัพธ์ขึ้นมา ส่วนแรงในส่วนที่2ก็คือเรื่องแรงเสียดทานและผลของแรงเสียดทานนะคะ แต่สำหรับชั่วโมงนี้นะ คุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับการหาแรงลัพธ์ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเรามาศึกษากันว่าในส่วนแรกนะคะ การหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรง ในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง หรือว่ามันค้าง นักเรียนขึ้นไหมอ่ะขึ้นแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ แรงคืออะไร แรงนะคะ นักเรียนตอนนี้อยู่ในหน้า 115 นะ แรงก็คือสิ่งที่ทำให้วัตถุเนี่ย เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงไปจากเดิม ถ้าเราใช้แรงเข้ามากระทำนะ อย่างยกตัวอย่างเช่นห่วงอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าคุณครูอ่ะออกแรงดึง มันก็จะยืดออกมาใช่ไหมถ้าคุณครูออกแรงผลัก มันก็จะห่อขึ้นอย่างเงี้ยทำให้รูปร่างหรือรูปทรงของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ได้ ถ้าเราออกแรงมาก มันอาจจะเคลื่อนที่เร็ว ถ้าเราออกแรงน้อยอาจจะเคลื่อนที่ช้า หรือถ้าเราออกแรงไปปะทะของมัน สมมติมันมาอย่างเร็วใช่ไหมแล้วเรา ออกแรงอีกด้านหนึ่งตรงกันข้ามกับมันอาจจะทำให้วัตถุเนี่ยหยุดการเคลื่อนที่ หรือ เปลี่ยนการเคลื่อนที่ไปก็ได้เหมือนการเตะลูกบอลเงี้ยลูกบอลเนี่ยมันวิ่ง โดนเตะมาใช่ไหมวิ่งมากุ๊กกุ๊กกุ๊กเสร็จแล้วหนูก็ เตะมันแทนที่มันจะหยุด ถ้าเราทำให้มันหยุดได้แสดงว่าแรงสองแรงเนี่ยต้องเท่ากันมันถึงจะหยุดการเคลื่อนที่ถูกไหมแต่ถ้าหนูออกแรงมากกว่า ลูกบอลที่มันวิ่งมาเราก็เตะไปมันกระเด็นออกไปนะคะ นั่นเองนะ และนอกจากนี้แรงก็ยังทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างหรือว่ารูปทรงหรือว่าขนาดได้ด้วยนะคะ ในการปะทะกันในแต่ละครั้งนะ เหมือนรถชนอะตู้ม รถก็มีรูปร่างเปลี่ยนไป อย่างในภาพอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่การเปลี่ยนทิศทางนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกิจกรรมหน้า 115 กัน นักเรียนเปิดหน้า 115 เลยค่ะ และนักเรียนก็เขียนตามคุณครูได้เลยนะ กิจกรรมที่ 4.1 การเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อมีแรงกระทำมากกว่า 1 แรงอ่ะใส่วันที่ลงไปเลยค่ะ วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม 64 อ่ะหนูใส่ลงไปเลยนะ ในช่องนี้ มาดูคำถามสำคัญของวันนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเรามาดูคำถามสำคัญ คำถามสำคัญของการทดลองในวันนี้ก็คือ แรงที่กระทำต่อวัตถุ อาจมี1แรงหรือมากกว่า1แรง ถ้ามีแรงที่มากกว่าที่มากนะคะมา ถ้ามีแรงที่มากระทำต่อวัตถุเนี่ยมากกว่า1แรง จะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นี่แหละ วัตถุของเราวันนี้นะคะ ที่เราจะทำการทดลองเราจะใช้ถุงทราย ซึ่งในหนังสือของนักเรียนอ่ะเขาใช้ถุงทรายขนาด200กรัม ซึ่งคุณครูอ่ะมันมีที่ขนาด500กรัมนะครูอาจจะขออนุญาตเปลี่ยนขนาดของถุงทรายนิดนึงนะคะ เพราะว่าของคุณครูมันมีไม่เหมือนกับในหนังสือนะ แล้วก็คุณครูขออนุญาตเพิ่มถุงพลาสติกนะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงดึง2แรงด้วย ซึ่งถุงทรายเนี่ยมันมีหูเกี่ยวแค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งมันไม่มีนะคะ ถ้าเราจะออกแรงให้มันพอดีกันนะ ครูก็เลยจะเอาถุงทรายเนี่ยใส่ไปในถุงพลาสติกนะ ในการทดลอง เพื่อที่จะออกแรงดึง2แรงพร้อมๆกันนะคะ แบบนี้นะอ่ะเสร็จแล้วนะหน้านี้ มาดูนะคะ ตอนที่1ของเราในหน้า116นะ อุปกรณ์ก็จะมีถุงทราย เมื่อกี้คุณครูได้แจ้งไปแล้วเนอะครูใช้500กรัม เครื่องชั่งสปริง2อันครูใช้เป็น2สีนะคะ นักเรียนก็จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะ สีฟ้ากับสีน้ำเงินกับสีเขียวนะ เสร็จแล้ววิธีการทดลองค่ะ วิธีการทดลอง ถ้าเราเรียนในห้องเรียนเนี่ย เราก็จะได้ทำการทดลองเป็นกลุ่ม แต่ด้วยสถานการณ์นี้นะคะทำให้เราต้องอยู่ห่างกัน เพราะฉะนั้นการทดลองก็เลยอาจจะกลายเป็นการทดลองเดี่ยวไปนั่นเองนะ หรือดูคลิปตามคุณครูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเราอาจจะได้ทำการทดลองกันอีกครั้งมาดูวิธีการทำนะคะ เขาให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ย วางถุงทราย ขนาด 200 กรัมครูเปลี่ยนเป็น 500 กรัมเลยนะ บนพื้นโต๊ะของนักเรียน บนพื้นโต๊ะนะคะ จากนั้นให้นักเรียนอีกหนึ่งคนนำเครื่องชั่งสปริง มาเกี่ยวที่หูของถุงทรายแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราวางในแนวราบถูกไหมวางในแนวราบ แล้วเราก็ค่อยๆดึงถุงทรายพอเราดึงถุงทรายเนี่ยเราก็สังเกตการเคลื่อนที่ของมันว่าเราเนี่ยออกแรงกี่นิวตัน อันนี้คือการวิธีการทดลองขั้นที่1นะ ส่วนขั้นที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม เพียงแต่เราเปลี่ยนจากเครื่องชั่งสปริง1อันมาเป็นเครื่องชั่งสปริง2อัน คุณครูก็เลยขออนุญาตเอาใส่ถุงนะ แล้วก็เกี่ยวเหมือนเดิม แต่อันเนี้ยเราต้องทำในแนวราบนะคะ เกี่ยวเหมือนเดิม จากนั้นเราก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเราอยู่ในแนวราบเนี่ยหมุดที่บริเวณของเครื่องชั่งสปริงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะคะ แต่ในการทดลองของเราคือเขาให้ลากถุงทรายในแนวราบนั่นเองนะ แล้วก็บันทึกผลนะอ่ะมาดูคำถามก่อนทำกิจกรรมกันค่ะคำถามสำคัญก่อนทำกิจกรรมในวันนี้คุณครูได้กล่าวไปแล้วเมื่อต้นชั่วโมง ซึ่งคำตอบเนี่ยจะอยู่ในหน้า 115 ตรงคำถามสำคัญ นักเรียนก็สามารถกรอกลงไปได้เลยนะคะ คุณครูขออนุญาตให้เป็นแนวคำตอบแล้วกันนะอ่ะคำถามสำคัญนะคะ ในการทดลองวันนี้ก็คือ แรงที่กระทำต่อวัตถุ อาจมีหนึ่งแรงหรือมากกว่าหนึ่งแรง ถ้ามีแรงมากระทำต่อวัตถุมากกว่าหนึ่งแรง จะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรอ่ะคุณครูให้เวลานักเรียนจดลงนะคะ2 นาทีนะ รอระหว่างนี้รอใครเสร็จแล้วแจ้งคุณครูนะ คุณครูรออยู่นะคะ ตอนนี้มีนักเรียนเข้ามาประมาณ7 คนนะ ที่เราจะนั่งเรียนกันนะคะ ใครเสร็จแล้วแจ้งคุณครูนะ ให้อีก1 นาทีให้อีก1 นาที เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกัน เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกัน จะได้ทดลองแล้วพรุ่งนี้ก็มีการทดลองนะพรุ่งนี้จะเป็นการทดลองตอนที่2นะคะ หน้า119 120นะ การทดลองของวันพรุ่งนี้ วันนี้เอาแค่การทดลองตอนที่1ก่อน เรื่องนี้มี2ตอนอ่ะมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไร อันบนเขาได้บอกว่า ศึกษาชนิดของวัตถุที่มีผลต่อการหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรง หรือศึกษาการหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุเลยนะเป็นอันล่างค่ะ ก็คือการศึกษาหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงนะที่เคลื่อนที่ในแนวเดียวกันที่คุณครูบอกไง ที่เราจะนำมาดึงในแนวราบนั่นเองนะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ ไอ้ข้อที่3ค่ะ นักเรียนคิดว่าค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง1อัน จะเท่ากับผลรวมของค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง2อันหรือไม่ นักเรียนว่าอันไหนลูก ครูขอถามผู้ชายบ้าง อินทนนท์ อินทนนท์หนูว่าเครื่องชั่งสปริง1อัน ดึงถุงทรายถุงเดิมกับเครื่องชั่งสปริง2อัน เวลาอ่านค่าแรงรับเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันเท่ากันไหมเท่ากันหรือไม่เท่ากัน อินทนนท์ตอบคุณครูหน่อยเร็ว หนูว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน
เท่ากันครับ
เท่ากันนะอ่ะ อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกแล้วก็ได้ เพื่อนว่าเท่ากันนะคะ อ่ะเรามาทดลองกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ทันนะใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้ก่อนเลย1 2 3ไปแล้วนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีถุงทรายนะคะคุณครูบอกแล้วจะใช้ที่500กรัมนะเพราะคุณครูไม่มี200กรัม 2เครื่องชั่งสปริง2อัน 3ถุงพลาสติกนะคะเพื่อช่วยในการดึงแรง2แรงนะจะได้เท่ากันเนื่องจากถุงทรายเนี่ยมันมีหูถุงแค่ข้างเดียวนะ ครูก็เลยขออนุญาตใส่ถุงพลาสติกเพิ่มนะคะ จากหนังสือ เรามาดูคลิปการทดลองกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูคลิปการทดลองกันนะคะ มา ดูการทดลองก่อน ตอนที่1ก่อน ขึ้นยัง มาดูการทดลองกันค่ะ การทดลองโดยใช้เครื่องชั่งสปริง1อันก่อนนะ
มาดูวิธีการทดลองกันนะคะ วิธีการทดลองขั้นที่1เขาให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ ดึงถุงทราย1ถุง โดยวิธีการก็คือนำถุงทรายไปวางไว้กับพื้นสัมผัสหรือว่าพื้นโต๊ะนะคะ จากนั้นให้นักเรียน1คน เอาเครื่องชั่งสปริงเกี่ยวเข้ากับหูของถุงทราย และจากนั้นค่อยๆออกแรงดึงในแนวราบ สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ พร้อมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆดึงนะ
ดูตรงนี้นะหมุดมีการเปลี่ยนแปลง
จนกว่าวัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่
วัตถุเคลื่อนที่ยังเคลื่อนที่ละ
นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เนี่ย คุณครูออกแรงดึงกี่นิวตัน
อันนี้คือการทดลองตอนที่1นะคะเดี๋ยวเราไปดูการทดลองตอนที่2กันนะการก่อนไปดูการทดลองตอนที่2เรามา บันทึกผลการทดลองกันก่อนนะคะ มา ทันนะดูคลิปทันนะ จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะ คุณครูได้ทำการดึงถุงทรายในแนวราบนะคะ ตามภาพนี้นะ แล้วคุณครูก็ออกแรงดึงอยู่ที่เลขอะไรลูก เห็นไหมเห็นเลขไหม0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เราออกแรงดึงอยู่ที่1นิวตัน1นิวตันนะคะ ซึ่งวัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหน ทางเดียวกับที่คุณครู ดึงก็คือไปทางไหน ไปทางขวามือ ถูกไหม งั้นเรามาบันทึกผลกันก่อนค่ะ ในตอนที่1หน้า117บันทึกผลกิจกรรมนะคะ มาดูข้อที่1เครื่องชั่งสปริง1อัน เครื่องชั่งสปริง1อันจากการทดลองเมื่อสักครู่เราออกแรงดึงกี่นิวตัน กี่นิวตันลูก คำตอบคือกลับไปดูที่ภาพกี่นิวตัน1นิวตันถูกไหมตรงนี้นะเราเห็นชัดเลย เครื่องชั่งสปริงอันที่2เราใช้ไหมลูก เรายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องใส่ เพราะฉะนั้นผลรวมของแรงดึงเครื่องชั่งสปริง1เครื่องออกแรง1นิวตันแสดงว่าแรงรวมผลของแรงทั้งหมดในการดึงเมื่อสักครู่ก็คือ1นิวตัน ใส่ลงไปนะคะ ทิศทางของการออกแรงทิศทางของการออกแรงคือเคลื่อนที่ไปทาง ขวา ถูกไหมเขียนลูกศรด้วยเขียนทิศทางการเคลื่อนที่ให้คุณครูด้วยนะ เสร็จแล้วทิศทางการเคลื่อนที่ของถุงทรายไปทางไหนก็คือจะมีทิศทาง ไปทาง มีทิศทางตามแรงดึงนั่นเองคุณครูดึงไปทางขวามันก็จะไปทางขวา นะ ไปทางขวาไปทางขวา ดึงไปทางขวามันก็จะไปทางขวานะคะ ทันไหม ถ้าทันเดี๋ยวคุณครูจะไปการทดลองในช่วงที่2ค่ะการทดลองในช่วงที่2ก็คือ เราจะออกแรงดึงโดยใช้เครื่องชั่งสปริง2อัน ดึงวัตถุในแนวราบ นะคะ เสร็จยังเอ่ย ใครยังไม่เสร็จให้เวลา อีก1นาที นะใครยังไม่เสร็จแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการทดลองในช่วงที่2นะคะการทดลองในช่วงที่2ก็คือคุณครูจะทำการดึงถุงทราย ในแนวราบโดยใช้เครื่องชั่งสปริง2อันเกี่ยวแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วเราก็จะมาสังเกตหมุดของมันค่ะตรงนี้ว่าหมุดของมันเนี่ยมีการออกแรงเนี่ยค่าของเครื่องชั่งสปริงเนี่ยออกแรงไปเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะ กลับไปดูคลิปกันต่อค่ะ มาดูคลิปกันต่อนะคะ การทดลองโดยใช้เครื่องชั่งสปริง2อัน ไปนะ
เรามาทำการทดลองกันต่อนะคะ ในข้อที่ 2 เขาให้ทำซ้ำกับข้อที่ 1 แต่เราเปลี่ยนจากเครื่องชั่งสปริง 1 อันเป็น 2 อัน คุณครูขออนุญาตนำถุงทรายใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อที่จะได้ดึงด้วยแรง 2 แรงได้ ง่ายและนักเรียนมองเห็นชัดเจนนะคะ ด้วยออกแรงเท่าๆกันนะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าบริเวณนี้ของเครื่องชั่งสปริง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร พร้อมนะคะคุณครูจะค่อยๆดึงเหมือนเดิม
สังเกตหมุดนะคะ หนูเห็นหมุดไหม
เริ่มเคลื่อนที่แล้วค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลการทดลอง นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าเครื่องชั่งสปริงของเรา มีค่าเท่าใด
โอเค ทันนะ จากที่ดูการทดลองไปแล้วนะคะ เรามาสรุปการทดลองกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูภาพอีกรอบหนึ่งให้ชัดเจนนะคะ มาดูกัน เมื่อสักครู่นะคะ คุณครูก็ได้ถ่ายรูปตอนที่คุณครูดึงให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นได้ชัดขึ้นนะ นักเรียนสังเกตดูสิคะว่าตรงบริเวณหมุดเนี่ย มันอยู่ที่ค่าไหน ทั้งสองอัน ถึง1ไหม ถึง1ไหม ไม่ถึงถูกไหมคะ ค่าของหมุดอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่ง ระหว่าง0ถึง1ก็ประมาณ 0.5 ทั้งสองอัน แล้ววัตถุก็เริ่มเคลื่อนที่ ถูกไหม ทิศทางการเคลื่อนที่ก็คือไปทางขวาเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะเราดึงไปทางขวานั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลกัน มาบันทึกผลต่อนะคะ ค่าของเครื่องชั่งสปริง2อันที่ขนานกันเราก็ใส่เลย อันที่1 0.5 เพราะเมื่อกี้เรามองแล้วใช่ไหม มันขึ้นแค่ 0.5 อันที่2ก็ 0.5 เรามาดูนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุมันไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาแรง2แรงเนี่ยมาบวกกัน 0.5 บวก 0.5 มีค่าเท่ากับ 1 นิวตัน สังเกตเห็นอะไรหรือยังว่าการทดลองเนี่ยโดยการใช้เครื่องชั่งสปริง1อันกับ2อันเนี่ยผลรวมของแรงดึงเนี่ยมีค่าเท่ากันเหมือนที่อินทนนท์ตอบเลย ต่อมามาดูทิศทางของการออกแรงนะคะ ของเครื่องชั่งสปริงทั้ง2อันนะ มันก็จะไปทางเดียวกับลูกศรสีเหลืองก็คือไปทางขวา สีน้ำเงินไปทางขวา สีเขียวก็ไปทางขวาเหมือนกัน ถูกไหม เขียนลูกศรลงไปนะคะ เสร็จแล้วทิศทางการเคลื่อนที่ของถุงทราย คำตอบก็เหมือนกับข้อหนึ่งแหละ แต่เราจะเพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ ทิศทางตามแรงดึงทั้งสอง เพราะเราใช้แรงดึงเครื่องชั่งสปริง2อันนั่นเองนะคะ ในการดึงนะ ดึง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 ใช้2อัน ให้เวลาในการจด1นาที เปลี่ยนนะคะ มีใครไม่ทันไหม แคปไปก่อนนะ มาดูคำถามหลังกิจกรรมกันค่ะ หน้า118 มาดูหน้า118นะคะ ข้อที่1ถามว่า เมื่อดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง1อัน กับการดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง2อัน ในแนวขนานกัน ขนาดของแรงรวมเท่ากันหรือไม่ และมีทิศทางเหมือนกันหรือไม่อย่างไร เมื่อกี้เราเพิ่งดูจากผลในตาราง ผลของแรงรวมมีค่าเป็นไงคะ เท่ากันก็คือ1นิวตันถูกไหม แล้วมีทิศทางไปทางเดียวกันไหมทางเดียวกับแรงดึงครูดึงไปทางขวามือ มันก็ไปทางขวามือทั้งสองอันเลย เพราะฉะนั้นข้อที่1ขออนุญาตให้แนวคำตอบเลยนะคะ คำตอบก็คือ มีขนาดของแรงรวมเท่ากัน และทิศทางเดียวกันนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ คุณครูขออนุญาตอ่านโจทย์ข้อที่2รอนะ ระหว่างนักเรียนจดคำตอบลงไป ข้อที่2สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร คุณครูขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะคะ เด็กๆคิดตามคุณครูนะ เวลาเราจะสรุปผลการทดลองเนี่ย เราจะต้องกลับไปดูคำถามที่เราสนใจคำถามก่อนทำกิจกรรมนะ เพราะฉะนั้นเวลาสรุปผลเนี่ย การทดลองเราก็จะขึ้นเป็นแพทเทิร์นว่าจากการทดลองพบว่า เนี่ยกลับไปดูในคำถาม ถ้ามีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนะ ในทิศทางเดียวกัน วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับแรงสองแรงนั้นนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้ามีแรงมากระทำหนึ่งแรงหรือสองแรงเนี่ยวัตถุก็จะเคลื่อนที่นะคะ ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงนั้นๆนะ นักเรียนสามารถตอบอย่างอื่นก็ได้นะ หรือยังไงถ้าเกิดใครตอบนอกเหนือจากคุณครูก็ได้นะคะถ่ายรูปนะแล้วก็ส่งให้คุณครูดูในอัลบั้มก็ได้คุณครูเช็คงานอยู่นะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้สอบท้ายบทเรียนนะคะ3หน่วยแรกนะขอให้นักเรียนเข้าไปทำใน Google Form ด้วยนะคะลิงก์ก็จะอยู่ในโน้ตของกลุ่มห้องนั่นเองนะใครยังไม่ได้ทำนะเข้าไปทำด้วยนะ เพราะว่าคุณครูเช็คแล้วยังมีบางคนยังไม่ได้ทำนะคะ อ่ะไปต่อนะใครยังไม่เสร็จแคปหน้าจอไปก่อนนะ ไปต่อนะคะข้อที่3ค่ะ ให้เวลาแคป1 2 3เปลี่ยนนะ ข้อที่3ถามว่าการหาค่าของแรงลัพธ์ ของแรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกัน สามารถทำได้อย่างไรอ้าวถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันการหาแรงลัพธ์เนี่ยเราเรียนไปแล้วในครั้งก่อนก็คือเราจะนำแรงนั้นมารวมกัน เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือนำแรงทั้งสองแรงมารวมกันจะได้ค่าของแรงลัพธ์นั่นเอง นะคะข้อที่3เพราะฉะนั้นการที่ใช้เครื่องชั่งสปริง1อันมันมีค่าเท่ากับ1นิวตันพอเราใช้เครื่องชั่งสปริง2อันอันหนึ่ง 0.5 อีกอันหนึ่ง 0.5 ก็มีค่าเท่ากับ1นิวตันเท่ากันแสดงว่าถ้าวัตถุ ขนาดเท่ากันเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากันนั่นเองนะจากการทดลองวันนี้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะถามว่า ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง1นิวตัน อ้าวถ้าใครยังงงอยู่กลับไปดูรูปของเครื่องชั่งสปริงได้นะนักเรียน เครื่องชั่งสปริง1นิวตันมีค่าเท่ากับกี่กรัม เครื่องชั่งสปริง1นิวตันมีค่าเท่ากับกี่กรัมถ้านักเรียนมองเห็นภาพไม่ชัดไปดูในหน้า125ได้นะ หน้า125จะมีค่าอยู่ไหมอ๋อมีแต่ค่าของนิวตัน นี่หน้า122ค่ะนักเรียนหน้า122มีภาพเครื่องชั่งสปริงให้ดูอยู่นะ ถ้าไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะเครื่องชั่งสปริง1นิวตันจะมีค่าเท่ากับ วัตถุ100กรัม2นิวตันก็200กรัม3นิวตันก็300กรัมนะคะซึ่งเครื่องชั่งสปริงที่เราใช้เนี่ยก็จะชั่งได้จริงๆก็แค่10นิวตันหรือ 1,000 กรัม 1,000 กรัมก็ประมาณ1กิโลนั่นเองนะเครื่องชั่งสปริงที่เราใช้นะคะ เป็นแบบนี้นะมองเห็นไหม นี่ประมาณนี้ ใครไม่เห็นค่าลองดูในกล้อง ดูนะเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่า ลองดู นี่นะคะ 100 กรัม เรียบร้อยค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะ ก็จะ หมดแค่นี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเรียนแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่า เราจะเรียน ในการทดลองตอนที่2นะคะ ในหน้า 119 แล้วก็ 120 นั่นเองค่ะ